สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำทาร์ตไข่สูตรแบบง่ายๆ รสชาติอร่อยหวานมันกำลังดีเลยค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้ตัวแป้งพายสำเร็จรูปในการทำเป็นตัวฐานนะคะ ทำออกมาแล้วแป้งตัวฐานนะคะ กรอบดีมากๆเลยค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องมาเตรียมไข่กันก่อนนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นไข่เบอร์เล็กนะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 5 ฟองค่ะ เราจะแยกเอาแต่ไข่แดงนะคะ ได้ไข่แดง 5 ฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมน้ำตาลลงไปค่ะ วันนี้มาม่าใช้อยู่ที่ 65 กรัมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ มาม่าเน้นความมันนะคะ ถ้าชอบให้หวานมากก็เพิ่มน้ำตาลลงไปค่ะ เราจะคนผสมน้ำตาลกับไข่แดงให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมนมสดรสจืดลงไปค่ะ อยู่ที่ 50 กรัม เกลือป่นอีกเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความมันความนัวกว่านี้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นจากนมรสจืดเป็นนมข้นจืดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 300 กรัม เสร็จแล้วเติมกลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะ มาม่าก็จะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมครบแล้วนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองค่ะ มาม่าจะใช้เหยือกแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาเรานำไปเทใส่ในตัวฐานนะคะ เขาก็จะได้เทได้ง่ายค่ะ เราจะกรองแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยทำให้ตัวครีมของเราเนี่ยมีความนุ่มละเอียดดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นแป้งพายแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็หาซื้อเอานะคะ อยู่ตามโซนช่องแช่แข็งค่ะ มาม่าไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ที่ประเทศไทย ส่วนอันนี้เนี่ยมาม่าซื้ออยู่ที่ประมาณ 5-6 เหรียญค่ะ กล่องนึงนะคะ ก็จะมี 2 แผ่นค่ะ เราก็จะแยกออกมานะคะ ก่อนที่จะนำมาตัดนะคะ เราก็จะโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปก่อนค่ะ พอแป้งพายของเราเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ตัวแป้งพายเนี่ยเราก็นำออกจากช่องฟิตมานะคะ แล้วก็พักให้เขาเย็นลงค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาใช้นะคะ แต่ว่าจะยังคงความเย็นอยู่นะคะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ หาซื้อยากมากๆเลยค่ะ มาม่าเนี่ยหาซื้อได้จากทางออนไลน์นะคะ ก็จะสะดวกหน่อยนะคะ เราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นนะคะ ให้ได้ขนาดพอกับ ขนาดของถ้วยของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลงพิมพ์ค่ะ แล้วก็ จับให้เป็นรูปถ้วยนะคะ ตรงขอบส่วนเกินที่ออกมานะคะ เราก็จะมาตัดออกค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวส่วนเกินที่ตัดออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำมาผสมนวดรวมให้เข้ากัน แล้วก็นำมาใช้ได้อีกค่ะ จัดรูปทรงให้สวยงามนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะมาทำให้ดูอีกถ้วยหนึ่งนะคะ แบบเร็วๆค่ะ จากนั้นเราจะมาดูส่วนแป้งที่เหลือค่ะ แป้งเนี่ยเขาจะขาดความเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมานวดผสมให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็นำพลาสติกแรปเนี่ยมาห่อเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 10 นาทีนะคะ เราค่อยนำออกมารีดแป้งนะคะ เราก็นำมาตัดเป็นชิ้นใส่ในถ้วยเหมือนเดิมค่ะ ความหนาของแผ่นแป้งก็กะเอานะคะ เอาให้เหมือนแผ่นแรกที่เราทำนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ถ้วยเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปตรงก้นของถ้วยนะคะ ให้ทั่วๆทุกถ้วยเลยนะคะ จากนั้นก็นำครีมของเราหยอดลงไปค่ะ เราจะไม่หยอดจนเต็มปีนะคะ เหลือไว้เล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเวลานำไปอบแล้วจะล้นนะคะ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำไปอบกันค่ะ มาม่าจะอบอยู่ที่ประมาณ 400 ฟาเรนไฮต์หรือ 200 องศาค่ะ อยู่ที่ประมาณ 25-30 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะคะ แป้งเนี่ยเขาสุกภายใน 30 นาทีค่ะ แต่ถ้าอยากให้หน้าเขามีความเกรียมนะคะ ก็ให้อบนานเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับมาม่านะคะ เอาได้ประมาณนี้นะคะ ก็พอใจแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากให้หน้าเนี่ยมีความเงาสวย แล้วก็มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น เราก็ทาเนยละลายลงไปนะคะ แค่นี้เราก็จะมีทาร์ตไข่นะคะ ไว้ทานเองแล้วค่ะ สูตรนี้นี่ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องรีดแป้งเองด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ นุ่มๆละมุนนะคะ ไม่หวานจัดกำลังดีเลยค่ะ สำหรับมาม่านี่ชอบหวานน้อยแบบนี้นะคะ ชอบเน้นความมันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ